ค่ะทุกคนอยู่กับช่อง FANTA Channel ค่ะวันนี้นะคะจะมาทำ Morning Routine กันนะคะทำสั้นๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เรียนแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คือเราก็แบบเล่นเกม อาร์ โอ วี นะคะทุกคนแล้วไม่ได้ตื่นหรอกทุกคนแล้วพวกเราตื่นได้นานแล้วเหรอถามก็ไม่ได้นานหรอกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะแค่ไปบอกก่อนนะคะ ว่าล้างหน้าด้วยอะไรนะคะ ไม่ได้ล้างให้นะคะ เพราะตอนนี้ฉันรีบมากเลยทุกคนมันแปดโมงแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องได้เรียนออนไลน์นะคะทุกคน แล้วก็แบบก็ต้องกินข้าวอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องน้ำค่ะ ทุกคนเราใช้ตัวนี้นะคะในการล้างหน้านะคะ มันชื่อว่า Clear and Clear นะคะ Clear and Clear ไม่รู้ เราใช้เป็นของยี่ห้อนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปล้างหน้านะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกทีนะคะ เสียงฝนตกค่ะทุกคน ไปเจอกันอีกทีค่ะ บ๊ายบาย โอเคนะคะทุกคน แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทาสกินแคร์ก่อนนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นโทนเนอร์ของตัวนี้ค่ะ เป็น Clear and Clear เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้สำลีนะคะ ยี่ห้อทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็มีแมวนั่งกับเรา แล้วก็จะมาใช้สำลีนะคะ เดี๋ยวขอเช็ดโทนเนอร์ก่อน เดี๋ยวก็จะใช้กล่องหุ่มด้วย เพราะว่าเวลาแบบมันจะแบบจะอันนั้นแล้วทุกคนเราต้องรีบนิดนึงค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเช็ด
เดี๋ยวขอลงก่อนนะคะ
ทุกคนค่ะเราก็จะกินข้าวนะคะ เรากินทอดปลาค่ะ กับน้ำยานีกับข้าวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ก็มาเจอกันอีกทีนะคะ ทุกคนค่ะ มันยี่สิบเก้าแล้วค่ะ ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ของ night routine ที่จริงมันไม่ได้ประมาณนี้หรอกทุกคน คือเราต้องทำอะไรอีกเยอะแหละ แต่คือมันต้องเรียนแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ้าเลิกเดี๋ยวถ้าเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกนะคะ แล้วก็ไปไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเที่ยงค่ะหรือว่าตอนพักค่ะเราก็จะทำให้มันแบบ night routine เลยค่ะ แล้วให้พักตอนเที่ยงเลยค่ะ แล้วก็จะทำอะไรไปเรื่อยๆโอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันตอนเที่ยงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน คือ night morning routine นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคน คือเราจะต้องไปเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราเรียนเสร็จ แล้วก็ตอนประมาณบ่ายเที่ยงครึ่งค่ะ เราก็จะมาเรียนอีกสองวิชาค่ะ มันจะได้จบเลยนะคะ ก็ใครชอบเกมนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปาต้าด้วยนะคะ ก็วันนี้ลงช้าหน่อยนะคะ บ๊ายบาย